โอ้ย เดี๋ยวเด้อเอาอันนี้ไปให้เพิ่นก่อน นี่ เออ เออ เออ
ครับ เอารอเช็คทาง โตครับกลับมา เพิ่นทวงว่าเอายาดมคือมีสองรูพะนะ อันลูกสาวว่า
มันคือมีสองรูแล้วเนาะบัดทีนี้
สองรูลูกสาวว่า ยาดม มีสองรูนะ ยาดมสีชมพู สองมันมีสอง
ยูทูบเบอร์อะไรนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ให้กำลังใจเนาะ
โอ้พี่น้อง
เอาค่ะ น้ำน้ำ
พักปลูกแตก
นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ ตอนนี้ค่ะ เริ่มเช้าหลายค่ะทุกคน
เดี๋ยวสิพายางไปหนาวิธียังไงครับเบิ่งนี่ล่ะ
เออพ่อมานี่ พ่อใส่เสื้อนี้ไปไม่ได้ เขาไม่ให้ เพราะว่าบอสโจเขาประกาศ
เออเป็นประกาศไล่มันเข้ามาในไล่
ไม่ให้เข้าไป แต่ถ้าคนที่มีอันนั้นไม่เป็นไร คนที่มีเสื้อ เพราะว่าเขาว่าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนนี้ดากำลัง check sound
มานี่ดังกว่าอีก
ดากำลัง check sound เลยค่ะ
ถ่ายคลิปเดี๋ยวยางไปแม่ตอนนี้ล่ะ นั่งรับมาเลย
เดี๋ยวนั่งถ่าย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะ ดากำลัง check sound เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะพ่อพ่อแม่ FC เริ่มมาหลายแล้วค่ะ นั่งเข้ามาแล้วค่ะ นั่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ
กีตาร์คนสองแจกกันใจครับ สองครับ เทนเนอร์ครับ โอเคครับพับเบรกครับ ได้เลยโอเคครับ แป๊บแป๊บครับ ข้างบนครับ โอเคครับอะไรคน ฮะ กีตาร์มาคอย หมด คือสีซ้ำเก่าดีแล้ว แต่เนี่ยเสียวเลย
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ทุกคน บรรยากาศก่อนขึ้น
สัญญามาปกติ
check sound นะคะเนาะค่ะอีดานี่ค่ะมา
ออกเตอร์อยู่
ต้อนรับ FC พ่อพ่อแม่แม่นะคะเนาะที่มาให้กำลังใจอีดาค่ะนี่ค่ะเนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มาให้กำลังใจอีดาเด้อค่ะนี่ค่ะมารอคิวค่ะ
นะ ขอบคุณ เออ อันนี้ดังอยู่ไหน อันนี้ดังอยู่ไหนครับ
รอคิวมาให้กำลังใจในอีดานะคะเนาะเขาถ่ายรูปกับอีดาเห็นบ่ค่ะ
ก็คือ
นี่
เนี่ย เบิ่งเห็นคนเนี่ยนะวางไหน
นี่เห็นบ่ค่ะ
ฟังบ่รู้เรื่อง
เนาะค่ะเป็น FC ทั้งนั้นเลยนะเนาะมาให้กำลังใจอีดา ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC เด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจอีดาค่ะนี่ค่ะรอคิวกันอยู่เห็นบ่ค่ะ รอคิวให้อีดาเซ็นเสื้อให้ค่ะเนาะ แล้วก็ให้อีดาถ่ายรูป
ที่เราจะ
นี่เห็นบ่ค่ะนี่เออ กำลังใจ
ออกสามออกสี่นิ้วเลยนะ
อีดาน้อยของเฮานะคะ ทุกคนนี่กำลังเซ็นอยู่นะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนค่ะ
ถ้าอยากได้จริงๆได้เอาไปใน
ค่ะ FC รอค่ะ
หรือว่ารัตนาพรแบนก็ได้
ค่ะ FC เนาะ
รถจะจอดพอดีพอดี สวยมากเลย ชุดไก่น้อยมาแล้ว
แม่ FC
สามสี่เป็นยังไง เปลี่ยนตัว
มาไป
อืม
เป็น